I wouldn't eat it. It's dirty.
Then let's go somewhere else.
ฮะฮะให้อย่างนะ บอกภาษาไทยเลยบอกค่ะ ดิฉันฟังบ่ฮู้เรื่องดอก <laughs> เนาะ
ก็แค่บอกว่าส้มตำร้านคุณเนี่ยน่ากินน่ากิน ใช่ไหมแก
ใช่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณนะจ๊ะ
Can you see? She's so stupid.
Yeah, I see it.
มินว่าผู้หญิงสองคนนี้เขาพูดแรงเกินไปนะคะพี่ฟุ๊ก
ต้องเป็นคนแบบไหน ทำไมถึงเที่ยวดูถูกคนอื่นแบบเนี้ย
Look here. Her is dirty and uneducated. กลับจากเรียนต่อรอบเนี้ย ฉันว่าฉันจะพักอีกสักหน่อยอะแก
นี่ยายไมายแกเรียนจบช้ากว่าฉันตั้งปีหนึ่งแกยังจะพักอีกเหรอ
โอ้ยก็ฉันขี้เกียจเรียนป่ะ กว่าจะเรียนจบได้ เอ้ย เอางี้ แกเนี่ยบินไปเรียนต่อปอโทเป็นเพื่อนฉัน ฉันจะได้ไม่เหงาไง
ไม่เอาอะตอนนี้ฉันมีงานที่ดีอยู่แล้ว ฉันอยากอยู่ไทยต่อ แต่ถ้าฉันอยากเรียนต่อเมื่อไหร่อะเดี๋ยวฉันบอกนะ
อืม ก็ได้ เอ้ย ว่าแต่เรื่องที่พ่อแกจะจับให้แกแต่งงานเนี่ย เป็นยังไงคะ เล่าให้ฉันฟังหน่อยดิ
อืม ตอนนี้ฉันก็โอเคแล้วแหละ เห็นพ่อฉันบอกว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ ทั้งหล่อแล้วก็รวย แถมบ้านมีธุรกิจหลักร้อยล้านเลยนะ
ฮะ100 ล้านเลยเหรอ หุยทำไมแกโชคดีอย่างนี้วะ นี่ แล้วแบบนี้เพื่อนฉันกับผู้ชายคนนั้นเนี่ย ไปถึงไหนกันเลยจ๊ะ
ถึงไหนอะไรล่ะ ฉันกับเขายังไม่เคยเจอหน้ากันเลย เห็นพ่อฉันบอกว่าอาทิตย์นี้แหละที่จะนัดทานข้าวกัน
โอ้ยแต่ไม่เป็นไรหรอก เพื่อนฉันเนี่ยทั้งสวยแล้วก็เก่ง ฐานะก็ดี ไม่มีใครกล้าปฏิเสธแกหรอก
ก็ขอให้มันเป็นแบบที่แกพูดแล้วกัน
เออ ว่าแต่แถวในหมู่บ้านแกเนี่ย มีอะไรขายปะ ฉันหิวอ่ะ
ไม่มีหรอกแก อ๋อ หน้าหมู่บ้านฉันมีร้านส้มตำอยู่ร้านหนึ่งเห็นคนต่อคิวเยอะมาก ไปลองกินไหม
โอ้ยสกปรกปะ นี่ถ้าสกปรกแบบทริปที่เราไปเที่ยวที่อินเดียแล้วไปกินอยู่ที่นู่นนะ ฉันไม่เอาด้วยอ่ะ คิดแล้วก็อีอ่ะ
ฉันไม่แน่ใจอะแก แต่คงไม่หรอกมั้ง เห็นคนต่อคิวเยอะขนาดนั้นอะแกต้องไปลองดู
อืม ก็ได้ ไม่มีอะไรกินแล้วอ่ะ
ปะหิวแล้วท้องร้องหลายรอบแล้วเนี่ย
แล้วอยู่ตรงไหนเนี่ย
แม่เราไปแม่ ดูค่ะพาโดนเด้
แป๊บนึงจ้าแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ฝันก่อน
โอเคโอเคนี่สิกว้างโคกมาจากบาทนะแม่นะ
เป็นไงบ้างอะมิ้นงานที่บริษัทแกอะ
ก็มีปัญหาอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ อย่างว่าเจ้าของบริษัทเขาเป็นคนไทยก็มีปัญหาให้แก้อยู่ตลอดอะ
ก็พี่บอกแล้วให้มาทำที่บริษัทพี่ก็ไม่เชื่อทำไมต้องไปเป็นลูกน้องที่บริษัทคนอื่นด้วยล่ะ
โหมิ้นก็แค่อยากหาประสบการณ์อะ อีกอย่างหนึ่งมิ้นคิดว่า พี่ฟุกบริหารบริษัทตัวเองเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะไม่เห็นจำเป็นต้องไปช่วยอะไรเลย
มันก็จริงแต่พี่ก็อยากให้แกมารับช่วงต่อพี่จะได้มีเวลาไปคิดโปรเจกต์อื่นบ้าง
อืมเข้าใจแล้วถ้างั้นรอไปก่อนนะพี่ อ่าแม่จ๋า เสิร์ฟให้แน่แม่โต๊ะสองด้วยแม่เด้อ
จ้า
อันนี้แม่ โอเค
มาแล้วจ้า
โคกต่อไป ตำไทย อืมเฮ้ย หอมบักคักเลยว่ะ จวด เอ้า เอาอย่างดีค่ะที่ใส่ถุงให้กินกลับบ้านสั่งได้เลยนะจ้า
เอาไงดีแก
The place is dirty. It's not good to eat.
What are you talking about? What your word?
Look at her. She don't get it. Hi. Can you speak English?
อ่ะฮะให้อย่างนะ บอกภาษาไทยได้บ่ค่ะดิฉันฟังบ่ฮู้เรื่องดอก <laughs> เนาะภาษาไทยเนาะ
ขอโทษทีนะคะ พอดีว่าเพิ่งเรียนจบนอกมาค่ะ ก็เลยอาจจะติด speak English นิดหน่อยอะค่ะ ฉันบอกแกแล้วเขาไม่รู้เรื่อง
อ๋อ แล้วเมื่อกี้คุณสองคนพูดอะไรกันเหรอ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็แค่บอกว่าส้มตำร้านคุณเนี่ยน่ากินน่ากินใช่ไหมแก
ใช่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ
เนาะน่ากินอ่ะ
ใช่ น่ากินมากเลยอ่ะ
จ้าจ้าขอบคุณนะจ๊ะ
Can you see? She's so stupid.
Yes, I see it.
ไม่ต้องหรอกพี่ รอดูไปก่อน
แต่พี่ว่าทำแบบนี้มันก็เกินไปนะ
เออน่ะเชื่อมิ้นเถอะ มิ้นต่อ อ่ะแล้วสรุปพวกคุณจะเอาอะไรดีจ๊ะถ้าจะเอาอะไรก็สั่งได้เลยนะเดี๋ยวโคกนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวฉันตำให้จ้ะ
เอาไงดีอะแกยายแม่ค้านี่ก็ตื้อจังเลย ฉันไม่อยากกินอะ
เออ ฉันก็ไม่กินเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวซื้อๆไปแล้วกัน แล้วก็ไปให้ยามหน้าหมู่บ้านแกกินเอา
ทิพย์ ตำครกนี่แล้วเหลืออีกสองครกเด้อตำปูปลาร้าเอาเผ็ดกลาง
จ้าแม่มะละกอที่เบแล้วไปถ้าแล้วแล้วมานี่แม่
อ้าวได้แล้วเอาไป อ้าว พวกเจ้าสองคนน่ะ สั่งหรือยัง สั่งได้เลย เอาหยังล่ะสิเฮ็ดให้
เขาพูดว่าอะไรวะแก ฉันฟังไม่รู้เรื่องอะ
แม่ฉันบอกว่าถ้าพวกคุณอยากได้อะไรสั่งได้เลยจ้า
อ๋อ งั้นฉันเอาส้มตำไทย แล้วก็น้ำตก แล้วก็ไก่ย่างสองไม้
นี่ยีนุชสั่งอะไรเยอะแยะเนี่ยเสียดายเงินไม่ได้ซื้อไปกินเองนะเว้ย คือ เพื่อนฉันมันสั่งไปกินเองอะค่ะมันเยอะไปกลัวว่าเพื่อนจะกินไม่หมดอะค่ะ
สรุปจะเอาไหมจ๊ะ
เอาค่ะเอาค่ะ
กระดาษจดค่ะ จดได้เลยนะจ๊ะ
นี่จ้ะ
รอสักครู่นะจ๊ะ
I wouldn't eat it. It's dirty.
Then let's go somewhere else.
มินว่าผู้หญิงสองคนนี้เขาพูดแรงเกินไปนะคะพี่ฟุก
ต้องเป็นคนแบบไหนทำไมถึงเที่ยวดูถูกคนอื่นแบบเนี้ย
Look here. Her is dirty and uneducated.
Only a fool would buy that.
Shut up!
นี่เธอพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเหรอ
Highly educated but don't insult me very rude.
ไม่จริงอะนี่ แกฟังพวกฉันพูดรู้เรื่องได้ยังไงอะ
คิดว่าตัวเองมีความรู้เรียนสูงแล้วจะมาดูถูกคนอื่นได้อย่างนั้นเหรอ ฉันได้ยินพวกคุณสองคนพูดจาดูถูกคนอื่นมาตั้งนานแล้ว หน้าตาก็ดีนะคะ แต่ไม่น่ามีนิสัยต่ำตมแบบนี้เลย
ใช่ คนที่มากินอาหารร้านนี้ มันไม่จำเป็นต้องเป็นคนชั้นต่ำแบบที่พวกคุณว่าหรอกนะ
ไม่จริงอะนี่ พวกแกฟังอังกฤษที่ฉันสองคนพูดรู้เรื่องหมดเลยเหรอ
ฉันฟังออกตั้งแต่คำแรกที่พวกคุณพูดกันละแต่ฉันแค่ไม่อยากจะตอบโต้ก็เท่านั้นเอง เห็นไหมคะ ว่าคนที่พวกคุณดูถูกก็เป็นแม่ค้าข้างทางเขาก็มีความรู้ความสามารถไม่แพ้ไปกว่าพวกคุณเลยแต่สิ่งที่เขามีมากกว่าพวกคุณคือคุณธรรมในจิตใจเขาค่ะ
เอาไงดีเนี่ยอีนุช
อ้าวนุชมาซื้ออะไรกินลูก
คุณพ่อมาพอดีเลย คุณพ่อช่วยหนูด้วยค่ะ
มีเรื่องอะไรกันเหรอ
ก็ลูกสาวของคุณลุงอะสิคะอยู่ดีๆก็มาดูถูกฉันหาว่าฉันจนไม่มีการศึกษาแถมมาบอกว่าร้านฉันสกปรกด้วยค่ะ
จริงหรือยายนุช
คุณลุงสมศักดิ์ สวัสดีครับ
อ้าวฟุกมากินข้าวร้านนี้นะลูก
ใช่ครับ นี่ นุช ลูกสาวของคุณลุงที่เคยคุยกันว่าจะให้แต่งงานกับผมใช่ไหมครับ
ใช่ นี่แหละยายนุชลูกสาวลุงเอง
ถ้างั้นผมขอบอกคุณลุงตรงๆเลยนะครับ ผมคงไม่เอาผู้หญิงที่มีการศึกษาแต่จิตใจต่ำแบบนี้มาเป็นภรรยาแน่นอนครับ
แรงมาก เจ็บมาก
อุ๊ย <laughs> สมน้ำหน้านะคะ ปากแบบเนี้ยสมควรแล้วค่ะ อยู่คนเดียวต่อไปนะคะ ไม่ต้องมีผัวหรอก สงสารผู้ชายเขาน่ะ
แรงมาก so hard อะแก แบบ hurt เลย hurt
นี่ค่าอาหารครับ ไม่ต้องทอนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปเถอะมิก
สามไปแล้วแก
พ่อผิดหวังในตัวแกมากนะนุช กลับบ้านเรามีเรื่องต้องคุยกัน ไป
Daddy ฉันด้วย Daddy ฉันจะโดนพ่อด่าแน่เลยแก เอาไงดีอะแก
กลับดิจีทำเผือกเลยเรา
กลับไปฉันก็โดนด่าดิ
โอ๊ยกลับเถอะ แต่นี่ยิ้มอะไรไม่ทราบยะ
ยังไม่เลิกปากแจ๋วกันอีกใช่ไหม ได้ไม่ไปดีๆใช่ไหมออกร้านฉัน ไป ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้เลยออกไปจากร้านฉันไป ไป โอ้ ต้องให้หุนหวย เว้ย แม่เก็บร้านแม่ว่าเขาว่าขายแล้วมันเนี่ยอารมณ์เสีย